อ้าวได้ละประมาณ5 นาทีกว่าๆใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ ประมาณ2 ขีด เตรียมไว้3 ขีดนะครับเนี่ยใส่2 ขีด อันนี้ได้ประมาณกี่แก้วเลยแม่
น่าจะประมาณ
4 แก้ว
4-5 แก้ว4แก้ว5แก้วแก้วน้อยนะแก้วสั้น
แก้วสั้นเนี่ย
แทบหลายแทบหลายแทบหลาย
จะได้ดีจริงๆนะเป็นปีแล้วนะ เนาะ
ใช่ น้ำประมาณครึ่งหม้อนะครับผม มะตูมนี่เราใช้ประมาณ 5 ถึง 6 แว่นนะครับผม นี่ อันนี้กี่กิโลเนี่ย ประมาณ ครึ่งโล
ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปนั่งไปชั่งก่อน
ก็มันมีสองอัน
เราไปชั่งดิ
บอกเข้าไปเลยว่าใส่อะไร
เลย
บอกเข้าไปเลย
เดี๋ยวพวกเรามาใส่ใบเตย นะคะ นี่ใบเตย ก่อน น้ำมะตูมใบเตยบำรุงกระเพาะกันเลย
ใส่หมดนี่ไหม
ตอนนั้นรอให้น้ำไอ้ มะตูมมันออกสีก่อน
วันนี้ก็เหมือนจะสีมันจะออกแล้วนะเนี่ย ต้องคนไหม โอ้ใบเตยนี่มันก็หอมของมันอยู่แล้วเนาะ เราทำน้ำมะตูมไปวัดด้วยนะครับ ไม่สะดวกก็ซื้อได้ฮะแต่ถ้าสะดวกหน่อยก็ทำเองมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมสีมันออกมาแล้ว
ตูมใบเตย
ดู โอ้โหนี่ตีลังกาเลยนี่ตัวนี้ดู
ไม่รู้ว่าอันไหนหอม
โอ้โหตีลังกาเลย
มันเดือดแล้วมันจะออกสีง่าย
นั่น โอ้โห ไอตัวนี้ตีลังกาดีไหม ฟิตฟิต เนี่ยนะ
ต้มแบบนี้ออกเลยนะน่ะ
เนี่ยปล่อยไว้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ5 นาที ประมาณ5 นาทีถ้าน้ำเดือดแล้วก็ใส่ มันจะออกเยอะถ้าต้มแล้วมันจะหอม
ถ้ามีเวลาก็ไฟอ่อนๆต้มเคี่ยวไว้สัก10 นาทีได้นะถ้าเร่งหน่อยก็เร่งไฟแล้วก็ต้มประมาณสัก5 นาที นะครับ อ้าวได้ละประมาณ5 นาทีกว่า
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ ประมาณ2 ขีด เตรียมไว้3 ขีดนะครับผม ใส่2 ขีด อันนี้ได้ประมาณกี่แก้วเนี่ยแม่
น่าจะประมาณ
4 แก้ว
4 5 แก้ว 4 แก้ว 5 แก้ว แก้วน้อยนะแก้วสั้น
แก้วสั้นนะ
ใช้แก้วน้ำเย็น
ชิมดู เป็นยังไง พอละโอเค โอ้เป๊ะเลย น้ำตาลประมาณ2 ขีด ใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงได้นะครับ น้ำมะตูมมันต้องฉ่ำๆแล้วแต่คนนะ นี่จะไปมูไปนู่นเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมากรองผ้าขาวบางกันนะครับ ดูนะนี่ ผ้าขาวบาง กรองน้ำ นี่เห็นไหมสังเกตไหมเนี่ยมือเห็นไหม ไม่ต้องมีรอง นะครับนี่ดู ก็จะได้แบบนี้น้ำมะตูม ใช่ใช่ มะตูมใบเตยนะครับผมเรียบร้อยแล้วแค่นี้ เดี๋ยวเราใส่ถุงไปให้หรือจะใส่ขวดนะครับ โอเค เดี๋ยวลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ